ครับเช้านี้ อากาศก็ สดชื่นนะครับ ก็มีเมฆประปรายนะครับ เป็นเมฆฝนนะแต่มันไม่มากนะครับ ครับ สดชื่นครับมีนกก็กำลังจะ ออกไปหากินนะครับ ท้องฟ้ามันเองก็ มีเมฆเมื่อวานมีไปปล่อยสักประมาณสักช่วงเที่ยงนิดๆหน่อยๆแต่วันนี้ก็ อาจจะมีหลงเหลือบ้างนิดหน่อยครับ เมฆหมอกเนาะ แต่ว่าก็ คงไม่มีแล้วครับเพราะว่าก็ มัน หลงเข้ามาหน่อยนะ <laughs> ครับเช้านี้เช้าวันเสาร์ที่4นะครับกุมภาพันธ์2566ที่อำเภอโนนสูงบ้านเองครับ มาดูบรรยากาศเมฆหมอกครับ ครับ สดชื่นครับยามเช้าครับ ครับสวัสดีครับ